รถไฟไชน่า-ยุโรป เอ็กซ์เพรส เซี่ยเหมิน ให้บริการแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ขบวนในรอบ สิบ ปี รถไฟไชน่า-ยุโรป เอ็กซ์เพรส เซี่ยเหมิน เป็นขบวนรถไฟขนส่งสินค้าระหว่างประเทศขบวนแรกของจีน ที่ออกเดินทางจากเขตการค้าเสรีนำร่อง นับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันได้ให้บริการรวมแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ขบวน กรมศุลกากรเซี่ยเหมินระบุว่ามีตู้คอนเทนเนอร์มาตรฐานออกจากเขตการค้าเสรีเซี่ยเหมินในมณฑลฝูเจี้ยน รวม หนึ่งแสนสองหมื่น ที อี ยู คิดเป็นมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านหยวน นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รถไฟไชน่า-ยุโรป เอ็กซ์เพรส ได้ขยายเส้นทางเป็น เจ็ด เส้นทาง เชื่อมต่อกว่า สามสิบ เมืองใน สิบสาม ประเทศ ตามโครงการ หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทาง การพัฒนาโครงการไชน่า-ยุโรป เอ็กซ์เพรส เซี่ยเหมิน ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ และการค้าระหว่างฝูเจี้ยนกับประเทศต่างๆในยุโรปเท่านั้น แต่ยังมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกิดใหม่เช่น อีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน และการผลิตอัจฉริยะอย่างต่อเนื่องอีกด้วย